ซึ่งทางด้านของพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้ว รองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง ได้ออกมากล่าวถึงกรณีที่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาล อดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ หลังจากที่ได้มีการกล่าวหาสำนักงานตำรวจแห่งชาติ บอกว่าเป็นองค์กรอาชญากรรม และกรณีของนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม ที่ได้ออกมากล่าวโจมตีตำรวจ ว่าตนนั้นพร้อมด้วยพลตำรวจเอกธนาชูวงศ์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์รองจเรตำรวจแห่งชาติพลตำรวจตรีธินกร รองผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนและสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี หลังจากที่ได้มีการสืบสวนและสอบสวนในคดีของเว็บพนันออนไลน์ของมินนี่ และการขยายผลจากการตรวจสอบเส้นทางการเงิน และพยานและหลักฐานต่างๆ จนสามารถส่งให้กับทางด้านของปปช.อยากจะเตือนถึงรองโจ๊ก พวกเรานั้นเป็นตำรวจด้วยกัน ทำงานมารู้ดีอยู่แล้วว่าสิ่งใดควรพูด สิ่งใดไม่ควรพูด ถ้าหากไม่พอใจ หรือเห็นอะไรที่ไม่เป็นธรรม ท่านนั้นไม่ควรกล่าวพาดพิงไปถึงองค์กร ควรจะกล่าวหามาที่พวกตน หรือคนที่ทำงาน องค์กรนั้นไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องด้วย เรานั้นมีปัญหาฟ้องร้องกันที่ต้องมาดำเนินคดีกับทุกบุคคล ไม่ใช่แค่องค์กรเท่านั้น เพราะฉะนั้นการกล่าวหาขององค์กรนั้นมันก็เปรียบเสมือนการเผาบ้านของตัวเอง